สิ โอ้ ทำเป็นด้วยเหรอ โอ้ยเก่งจังเลยลูก อ่ะปั้นปั้นปั้น โอ้เก่งจังเลยครับผม โอ้ทำเป็นด้วย ไส้อยู่นี่มันบ่ค่อยมีหอยเนาะ บ่คือหม่องพุ่นที่เฮาที่แพ้วพาไปเล่นหม่องพุ่นแหมหอยหลายเปลือกหอยหลายคัก อยู่นี่บ่มีเปลือกหอยเลยบ่เนี่ยย่างสบาย บ่ต้องย้านมันบาดตีน หม่องทางบ้านเฮานั่นเปลือกหอยหลายแฮง ย่างยาก เออ เก่งจังเลยไหม ดูสิมีตังทำเป็น <laughs> โอ้ยเก่งจังเลยลูกเก่งมากครับ วันนี้วันอะไรไม่ไปโรงเรียนวันนี้วันอะไร วันนี้วันเสาร์ <laughs> มีแต่วันเสาร์วันจันทร์บ่มีเลย คุณครูเปิ้ลถามหาแล้วนุ่นไม่ไปโรงเรียนน่ะ ครูเปิ้ลถามหาแล้วไม่ไปโรงเรียนน่ะลูก เอา ทำก่อขึ้นเรื่อยๆโอ้ยมึงเนี่ยปุ่นอ่ะเอาสูงๆไหมลูกล่ะเฮ็ดสูงๆไหมลูก เฮ็ดสูงๆเลย เออก่อขึ้นสูงๆหันหน้ามาหาแม่ติล่ะ พี่ตังหันหน้ามาหาแม่แล้ว นี่หันหน้ามาหาแม่แล้ว เก่งมากเลยปะโถ เปลือกหอยไม่ค่อยมีเดินสบายอยู่นี่ ไม่ต้องกลัวหอยบาดเท้านะ
แม่
ครับผม
เขาก็สบายเลย
ครับ
เขาก็สบายเลยเนี่ย
ครับผมเก่งมากเลยลูก
ว้าย
เออ คลื่นแรงมากเลย